สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ นี่วันนี้ก็ อยู่ที่โรงงานศรีตรังนะครับ นี่ก็ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายด้วยนะครับ นี่ครับ เป็นบริษัทที่ใหญ่นะครับ
พนักงานเยอะ
พนักงานก็เยอะนะครับ นี่
พี่น้องชาวสวนผู้ใดสิขายก็เว้าไป
พี่น้องชาวสวนนะครับใครอยากขายก็ มาสมัครน้ำเพิ่นได้นะครับ มีเอกสารเขาจะบอก
ผมเกษตรกรจะมาเฮ็ดบ้านๆประชาชน
สมุดเกษตรกรนะครับ แล้วก็
สำเนาทะเบียน
สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนพี่น้องเบิ่งเอา ใครอยากเป็นสมาชิกก็ได้ ชาวสวนยางนะครับ นี่ นี่ เอาครับ เข้าเรื่องกันนะครับ นี่ดูท่อนะครับนี่กี่ใบครับนับดูเอานะครับเนี่ย
รถดูรถหน่อยคุณ
ดูครับ ดูรถเล็กครับนู่นครับ
อันนั้นชาวสวนอันนี้พ่อค้า
ดูครับดูชาวสวนนะครับนี่เห็นไหมครับรถยนต์นะครับ
พ่อค้าดูรถรถดำ
มาครับมาดูรถพ่อค้าครับนี่ นี่ครับฟังเสียงนะครับรถพ่อค้านะครับเดี๋ยว โอ้โห น้ำยางครับ
แต่กลิ่นโคตรแรงเลยนี่ดูรถพ่อค้าอันนี้เขาเอาน้ำยางกรองน้ำยางออกกรองน้ำมันออก ยางก้อนถ้วยราคา38 บาทอ่านไม่ดูของถูกป้ายรถบังแล้ว
แหม แตกต่างกันสิ้นเชิงนะครับ นี่ครับ นี่แน่ ดูครับนี่ก็มีแต่รถพ่อค้านะครับเนี่ย ส่วนรถ ชาวเกษตรกรก็รถปิกอัพนะครับ ก็มาได้นะครับ บางคนก็ใส่สลิงมานะครับ
ดูกลัวเมีย ซาเล้งเขาไม่รับค่ะเขารับแต่รถยนต์กระบะ <laughs> อันนี้เดี๋ยว <laughs>
นะครับเป็นบริษัทที่ใหญ่นะครับแหม พนักงานนี่เยอะนะครับ
เดี๋ยววันพามาขายจะพามาดู <laughs>
มันรถอีคลาสสิกเหรอวะ
ไม่
นี่ครับ ดูครับ รถที่ออกมาใช้งานนะครับ ไม่กลัวน้ำกรดน้ำอะไรนะครับ คนที่ไม่มีนะครับ นี่ก็พูดว่ารถใหม่ๆ ทำไมเอาออกมาใส่น้ำกรดนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ กูกลัวเมียนะครับ สติกเกอร์นะครับ นี่ อ๋อ ดูครับ ดูรถพ่อค้านะครับ โอ้ย สีม่วงสวยจัดครับ เห็นไหมครับ สีม่วงครับ สวยจัดเลยนะครับ โอ้
ดูราคา ซูมราคา ปิดก่อน แล้ว
ดูครับ ดูราคานะครับ 38 บาทนะครับ 50 สตางค์นะครับ ต่อกิโลนะครับ
ถ้าร้านทั่วไปก็จะอยู่ที่ 20 บาท หรือ 21 บาท
ครึ่งต่อครึ่งนะครับเนี่ย
ราคาครึ่งต่อครึ่ง อันนี้คือราคาโรงงาน เอาว่า
ราคาก็ครึ่งต่อครึ่งครับ เลือกเอาครับ ชาวเกษตรกรนะครับ
ซูม
น่า
อันนี้ชาวสวน
ดูครับ ชาวสวนนะครับ เนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะครับ รถปิกอัพนะครับ
ชาวสวนกับพ่อค้า
เอาดูพ่อค้าคันสีม่วงครับ นี่สวยจัดครับ ก็ดูเอานะครับ
มาแบบนี้เลย
อันนี้
คุ้ม
อันนี้ชาวสวน
เขา
อันนี้ชาวสวนนี่เบิ่งนี่
ทีนี้เขาเอ็นมองน้ำไหลออก
อันนี้คือชาวสวน
มีกระโปรง แบบรถหกล้อมันจะมีกระโปรงเก็บน้ำ บ่คือมันยากจนน้ำทาง 20 สอบ อันนั้นก็ของก็ 20 สอบเนี่ย
โยมมื้อนั้นได้เกือบตันผู้ใดมื้อนั้น
เต็มรถอันนี้หาเลีย
เฉพาะกกมันก็ได้ 800-900 เลย อันนกมื้อนั้นค่ะ ปลายมันยังบ่ได้นับ
ส่วนครึ่งก็ได้ 20 เลย ส่วนครึ่งปีหอยรถอันนี้หันเต็ม